โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีชาว GTA V FiveM Roleplay Boxing ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่เกี่ยวกับหัวข้อคำว่า ENB ENB เนี่ยนะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานนะครับ เราสามารถปิดได้ไหม มันเหมือนกับ ReShade เลย ก็คือสามารถปิดและเปิดได้นั่นเองนะครับ ก็แต่ผมก็จะสอนแบบ manual นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่า การกดปุ่มคีย์ลัดเนี่ยมันทำยังไง ในส่วนของ ReShade กดปุ่มคีย์ลัดอะไรเนี่ย ใครที่รู้นะครับคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันกดปุ่มอะไรที่คีย์บอร์ดนะครับสำหรับการใช้ในส่วนของปิดเปิดในส่วนของ ReShade นะครับ เดี๋ยวมาดูคำว่า ENB ก่อน ตอนนี้เนี่ยผมใช้ฟังก์ชัน ENB อยู่นะครับกับ mod ตัว QV Live 4.0 ครับที่แจกไปเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราไม่ใช้นะครับ เราไม่ใช้งานเนี่ยเราทำไงหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเราปรับ normal นะครับ บอกได้เลยว่า ENB นะครับ มันไม่เข้ามาแน่นอน ENB ไม่เสริม มันจะไม่ช่วยอะไรเลยนะ ถ้าเราปรับ normal นะครับ นอกจากคุณจะปรับ high หรือ very high นะครับ มันถึงจะใช้งานของฟังก์ชัน ENB กับตัว mod ได้ดีนะครับ ก็อธิบายให้ฟังก่อน แต่ถ้าใครที่มองว่าอยากจะลบนะครับ มันลบยังไงเนี่ย อันนี้ผมก็แนะนำว่าเราไม่ต้องลบก็ได้นะครับสำหรับในส่วนของ ENB เนี่ยเราไม่ต้องลบทิ้งนะครับ แค่ไม่ต้องใช้งานมันเหมือนกับ ReShade นะครับ โอเค ถ้าเราไม่ลง preset ReShade นะครับ มันก็จะไม่กินสเปคนั่นเองนะครับ มาเข้าหัวข้อ ENB ดีกว่านะครับ ก็ไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับ ให้เรามาที่มุมซ้ายมือตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่า global ใช่ไหมนะครับ GLOBAL นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วจะมีตัวด้านล่างที่มันติ๊กอยู่เนี่ย ให้เราติ๊กออกนะ เห็นไหมครับว่านี่เห็นไหมครับ เห็นความต่างไหมครับ ตัวนี้ก็คือการใช้งานของฟังก์ชันของ ENB นั่นเอง ถ้าเราติ๊กออกนะครับ แล้วเลือก save นะ ด้านบน ตัวนี้นะครับ มันจะมีคำว่า save อยู่ให้เราติ๊กไปนะครับ มันจะค้างสักครู่หนึ่งนะครับ มันเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็กด Shift Enter กลับคืนนะ เพื่อปิดฟังก์ชัน แค่นี้นะครับ เราก็จะไม่ยังไงดีอ่ะมันก็ไม่ ENB นะครับ มันก็จะไม่เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสภาพอากาศปกติเลยเหมือนที่เราลงแค่ mod ภาพสวยนะครับ มันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ENB เนี่ยไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยวนะครับ เหมือนกับที่เราไม่ได้ลง preset ReShade นั่นเองนะครับ หวังว่าคงไม่งงนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่จำเป็นต้องไปลบทิ้งมันหรอกนะครับ จริงไหมนะครับ ผมว่าเราไม่จำเป็นต้องลบทิ้งเหมือนกับ ReShade ถ้าเราไม่ลง preset เนี่ย มันก็จะไม่กินสเปค ENB เหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานเนี่ย เราก็ติ๊กออกแค่นั้นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเราติ๊กเอาไว้เนี่ย มันจะกิน FPS หรือว่าเปิดฟังก์ชันนะครับต่างๆที่เป็นการเสริม texture ลงไปในตัวเกมนะครับทำให้ภาพมันสวย เราก็แค่ติ๊กออกนะ จะติ๊กออกทั้งหมดก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ นะครับ ก็มาดูเราจะติ๊กออกหมดนี้เลยก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้เลยไอ้พวกนี้อะไรเนี่ยที่มันติ๊กเอาไว้เนี่ยเราติ๊กออกได้นะ แต่ผมแนะนำว่าเราไม่ต้องไปติ๊กออกก็ได้ แค่ตัวเดียวเนี่ยแหละนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันก็มีความต่างแล้วนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไปติ๊กออกหรือว่าอะไรพวกนี้นะแค่นี้เองนะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมครับว่าถ้าเราไม่ติ๊กตัวนี้เนี่ยมันก็จะไม่ใช้งานฟังก์ชันของ ENB เลยนะครับ มันก็จะเป็นเดิมๆในเกมเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าอธิบายตรงไหนไม่เข้าใจหรือว่างงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ